นะฮะที่แผล
ขอบคุณนะคะ
ระวังกระโปรง แล้วนั่งอย่างเงี้ย ไปไม่อยู่นี้แล้วต้องนั่งแบบนี้
รู้ไหมว่าผม
ต่อ
ผมดีใจนะที่ผมได้เจอคุณอีก
ให้เขานั่งคุยกับเขาไม่ได้นะคะ
ผมดีใจนะที่ผมได้เจอคุณ
เรื่องคืนนั้น
ผมดีใจนะครับอะไรเดี๋ยวนะผมตามหาคุณ
อ๋อผมตามหาคุณ
ตลอด3 ปี
ผมตามหาคุณตลอด3 ปี
ดีใจนะที่ได้เจอคุณอีก
ดีใจนะครับที่ได้เจอคุณ
มองนิ่งรู้สึกผิดรู้สึกผิดเรื่องคืนนั้น
ที่คืนนั้น
เรื่องคืนนั้นฉันลืมไปแล้ว ฉันไม่ได้
หนูอย่าลืมนะเรื่องคืนนั้นฉันลืมไปหมดแล้วค่ะมองนิ่ง
อ๋อ ฉันลืมไปหมดแล้ว
แล้วก็ยิ้มออกมาไง
มันเป็นแค่
ไอ้ใจคิดอะไรบทว่าจำอะไรไม่ได้ก็มอง
มันเป็นแค่ความผิดพลาด ฉันไม่ได้ตั้งใจ
นั่นมองนี่อีกโดยมีความหมาย ผมไม่เคยลืมนะเรื่องเอาแบบลาไปเที่ยวต้อง อ่ะ
ครับ
เราต้องผมนะมุกดานั่งนี่
มุกดานั่งนี่
เข้มอยู่นี้
ลมเราไม่ถ่าย
ก็หาดีเหมือนกันนะ
ใครแม่งซื้อมาขนาดนี้กูอยากจะรู้
อ้าวโรงแรมของโรงแรม
บ้า เอาไปสำลีหนึ่งก้อน
ของโรงแรม
บัตเลอร์แผลอันหนึ่ง เคสโซพาร์ท
เขาบอกว่าเราต้องสุภาพครับ
มีร่มปะวะ
มันคือตัวตนของผมจริง
เขาจัดเตรียมไว้ก็แค่เอามา
เอาง่ายๆนะ
ๆสุภาพเรียบร้อย นั่งยังพับเพียบเลยครับ
ไม่ไหว
รู้ ยอม แบบนี้ไม่เอา
อายตัวเองอะ
อะไรให้มันถือให้เข้มถือสำลีอันนึง เอาไม่ได้ ยอม
ยั่วๆจ้า
เอาไปเยอะอ่ะยอมเอามาผมไม่เคยลืมคุณเลยนะ
ผมไม่เคยลืมคุณเลยนะ
ตึง ตึกตักตึกตักตึกตักไอ้แค่สถานจิตสถานสวงปั๊บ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  ด่าการด่า ขอบคุณยิ้มอีกขอบคุณนะขอบคุณที่ทำ
ขอบคุณนะคะที่ทำแผลให้
จริงๆแล้วไอ้ประโยคตรงนี้มันตัดเพราะอะไรรู้ป่ะมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ด้วยตามันแบบเนี้ยเด็กกูหลงมันแน่นอนเลยความรู้สึกนี้เล่นให้ได้ความรู้สึกแบบนี้นะ ถึงตัดคำว่าขอบคุณที่ทำแผลให้คะ
ขอบคุณนะคะที่ทำแผลให้
ลุกเลยนั้น
ฉันขอตัวก่อน
ต้องไปก่อน ปึ๊บจับถูกต้องเดี๋ยวนะมันจะจับอย่างนี้ เป็นจับนี่มือขวาใช่หนูจะไปอย่างนี้
คนละอัน
จับหัวปั๊บไง ปึ๊บ นะ
ให้ผมได้มีโอกาสเลี้ยงข้าวคุณสักมื้อได้ไหม
เอางี้นะ เมื่อกี้มืออยู่นี่ใช่ไหม หนูจับเขาจับปุ๊บหนูหัน
ได้นะ
ปั๊บแล้วหนูงอมือ ใช่